โอ้
รอบหน้านะรอบหน้ารอบสอง พี่อยากเห็นอยากได้ยินตะอ้วนสั่งการสักครั้งหนึ่งขอให้มันดีๆปัง หน้านะ ลงลองกันก่อน
อันนี้อยู่วออะไรกันเนี่ย
รถให้เรียบร้อยนะ
อันนี้อยู่
อยู่วออะไรอ่ะพี่
วอเก้าวอเก้าวอเก้า
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ไปข้างหน้าเลยข้างหน้าไกลๆเลย
บอกให้เดินซ้ายแต่มึงขึ้นเขาไปโชว์เขาทำไมเนี่ย
ซ้ายมันเห็นพี่ต้องไปขวาต้องไปขวา
ซ้ายไม่ได้ซ้ายชัน
ซ้ายไม่ได้
ขวาขวา
ไอ้ชันตรงเดียวตรงเดียวถ้าให้วิ่งมาคือตรงเดียว
ไปขวาไปขวา
กินน้ำเขียวก่อนละไม่ไหว
ไอ้บ้านกินเขียวแล้วไหวว่ะ
โดบโดบ
ไม่ไหวละอยากปวดละแต่ดกเลยละกัน ผมผมจะบอกแค่ว่าไอ้คนนั่งแบบเนี้ยช้ำช้ำใจแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้หน้าหนาไอ้วานอนแตกที่เรายิงเมื่อกี้
เกี่ยวผม
คนเมื่อกี้นั่ง
เวเลย
ดูดิไอ้วานยิงแล้ว
มันจะไหลมันจะไหล วานอะไรอยู่แน่เอ้ยเดี๋ยวยิงกันเองนี่แหละมา
จะเอาปลาก็เปิดมาแด
ขวัญ
เราไหวอยากเดินหลังกับบาน
วันนี้วันนี้ทั้งวันผมเป็นเหี้ยอะไรอยู่ในหมวดปัญญาตลอดเลยเนี่ย
กินยาน้อย
เดี๋ยวละ
ชีวิตต้องมีสัตว์บ้างผมว่า
นะครับ
ยาน้อย
จะมิงโก้มันออกกันแล้วว่ะ
เลยอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมันตึกมันตึกมันตึกเนี่ยเนี่ยพี่เป็นเฮดนะเว้ยแต่ไม่มีใครรอพี่เลยฮัลโหล
เฮดเฮดอยู่ข้างหลังถูกแล้วพี่เฮดต้องคอยสั่งการ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งเปิดจุดอย่าเพิ่งเปิดจุดงดเปิดจุดครับอย่า
พี่เอาเครื่องปั๊มที่ผมหน่อย
เปิด
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ดุงดุงหมดแล้วจนเขารู้หมดแล้วว่าตึก
น้ำเงินอยู่ขวาน้ำเงินอยู่ขวาแดงอยู่ซ้าย
เอางี้ฟังก่อนฟังฟังฟัง
ปาปาเราไล่ไล่ลงไปอีก
เอาเครื่องปั๊มหน่อยครับพี่
ซ้ายอีก ยังไงบนตึกก็ยิงเราไม่ได้ลงไปอีก
ฟังฟังก่อน
ซ้ายแดงพี่
ปั๊มปั๊มเฮ้ย ปั๊มเครื่องปั๊มเคลียร์หน่อยเคลียร์เครื่องปั๊มก่อน
ตรงนี้ก็สิมันตรงนี้สิตรงนี้มันเป็นเนินมันยิงมาไม่ได้มันตีมันตามผมมาก่อนดิก่อนจะทำอะไรเนี่ย เห็นปะตรงนี้มันยิงได้เปล่า เออผมเห็นไม่กี่คนเดินมาว่ะฮัลโหล
สองสองเดินมาแล้วเนี่ย
เดินแล้วเดินแล้ว
น่าจะสีแดงนะพี่
สีแดงก่อนดีกว่า
โอ้โหโห
บนตึกมีคนนะบนตึกมีคน
ไปดูดิดูสเกลดูดิว่าอะไรตกมาหรือยัง มันปะ
เสียงเสียงทางซ้ายมีเสียงดังมาก เฮ้ยมีมีมีกระสุนเทศมา
มาจากบนฟ้าไงไอ้บนเกาะบนนี้ได้ไงเราก็ แซะลงมาเรื่อยๆเราไม่ได้หรอกอ้อมไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้ยมันยิงผมแล้วก็ผมบอกเพิ่งยิงไงคุณ
ฟังเฮครับฟังเฮหน่อยนะ ไปไหนได้ปล่อยให้เขาสั่งแล้วเล่นแล้วเล่น
ยังไงเราอ้อมไปทางซ้ายเรื่อยๆคุณตามมาดิอย่าไปรีบยิง
เดินตามหน้ากากซานต้ามามามา ยังไม่มีการยิงนะไม่ต้องไม่ต้องหันไปยิง
มันยิงไม่ถึงหรอกมัน
ตามมาอย่างเดียวนะ
ไงมันก็ยิงไม่ถึง แม่งยิงเปลืองกระสุนไปเถอะ เราไปยิงโต้กับมันอ่ะนั่นคือมันยิงเราได้เว้ย
เออ
จะวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับครับถึง เกาะ
เราก็ยิงวิ่งเรื่อยๆวิ่งเรื่อยๆไม่ถึง
เราต้องวิ่งเราต้องวิ่งสุดแล้วก่อน
แกงแดงแกงแดงแกงแดงข้างหน้า
ไหนวะ
ข้างหน้าตรงพุ่มไม้อะ
เฮ้ย regroup ก่อน regroup ถอยมา
แก๊งเลยแก๊งเลยข้างหน้าเป็นแก๊งเลย
เอาไงจะเล่นมาล่ะขำๆ
รอรอพี่รอ
รอเพื่อน regroup เพื่อนก่อนมามารวมกันให้ถึง
รอรีก่อนพี่ไม่เจ็บ
ไอ้เหี้ยตา
เออ
เรียบร้อย
เบาเจ้า
หน่อยหน่อย
ตายเพราะหลุมเนี่ยแหละ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เหี้ยแล้ว
เหี้ยแล้ว
หลังตายกูจะแตกวะตกเขาแล้วตกเขาตาย
ทางนี้ทางนี้
มันหลุดตรงพุ่มไม้ก่อน
เขียวแป๊บนึงละตอนนี้ผมเห็นคนเราไม่ครบนะ
มีคนได้มีคนได้ของแล้วพี่ได้เสียงกู
เออช่างมันเดี๋ยวเรายิงไงแต่ตอนนี้คนเราไม่ครบเลยเนี่ยผมยังเห็นได้เห็นคุณเดินตามมาเลยห่วงจะยิงกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมพายิงครับแต่เดินตามหน่อย
ผมเออ regroup ก่อน
โคตรอ่ะ
นี่เราต้องลุกหลังสีแดงดีกว่าปะ
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ขายอาหารแพงเหรอ
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เลย
ไม่ได้ของเร็ว
ดำกระเป๋าดำ
โอ้ยระวังนะบนเขาอ่ะ
บนตึกบนตึกยิงบนตึกยิง
เออบนตึกชายชายบนตึก
เปิดยิงเปิดยิงแต่ไปหนึ่งข้างหลังสีม่วงยิง
ได้หนึ่งได้หนึ่งล่างล่างข้างล่างข้างล่างข้างล่างเอาข้างล่างหน่อยลงลงล่างเยอะเดี๋ยวโดนข้างบนยิง
ระวังสไลด์ระวังสไลด์
สีแดงข้างหน้าเต็มนะครับ
แดงหน้าเต็มเลยนะ
ห่วงแม่งเลย
กล่องผมหมดกล่องผมหมด
เอาหมดว่ะ
แตกแตกแตก
ไปโอ้หนึ่งแตกหนึ่งไปแตกทางซ้าย
ซ้าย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 ยิงซ้ายยิง
ทุบเนี่ยผมทุบมัน
เดินเดินเดินมา
โอ้ยโอ้ยไม่เป็นที่ผมโอ้ยเออแตกไปละ
แตก
แตกแตกแตกไว้กูลุงโม่
ตายเบสคนหนึ่ง
แตกแตกแตกไว้แตกแล้ว
ไปแตกแตก
มีไม้เบสคนหนึ่งไม้
ผู้หญิงคนนึง
คนไม้เบส
ยิงยิง
ไอ้
ยิงซันต้านะซันต้า
ผมยิงยิงยิงไม่ใช่ไม่ใช่
เบสคือใครอะพี่
คุยกับยิงกู
ไม่ใช่ไม่เบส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 
ไม่เบสอยู่
เก็บดีเออยู่
เบสพี่ไม่เบส
เย็นนะเย็น
ยืนทำหาอะไรวะน่ะ
เก็บดีเอ
แตกแล้วมัน
แตก
แตกแล้วแตกแล้ว
เออยู่แป๊บนึง
โอ้ยด้านหน้าสีม่วง
มันนอนเนียนนอนเนียนแตกแตกแล้ว
ในพุ่มนะพี่
ไปถ่ายมาก่อน
มันนอนเนียนมันมัน
ซันต้าซันต้า regroup ซันต้า regroup
สองสองสอง
คนสองคนสองคน
นี่ก่อนนี่ก่อนผมไอ้น้ำม่วงมาม่วงมาถอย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 ม่วงมาม่วงมาถอยก่อน
จะถอยดิเราไม่พร้อมเรา
ให้ถอยตั้งนานแล้ว
ถอยก่อน
ถอยตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเว้ยเว้ยหลังแตก
ถอยมาถอยมาฝั่งนี้ถอยมาฝั่งนี้
เข้ามาถอยเข้ามา
เขาดันมานะ
ผมว่าหน่อย
ถอยมาถอยมาถอยมา
ถอยมาขอหลบในต้นไม้แป๊บนึง
อุ้ยโอ้โหเฉียวตัว
ถอยได้ถอย
ก็มา
ไอ้เหี้ยหลังมาหลังมาเต็มเลยหลังเต็มเลย
วิ่งยาววิ่งยาววิ่ง
ยาววิ่งยาววิ่งยาว
โหโหที่โล่ง
ตาแตก
หลัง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 เต็มเลยพุ่มเลยพุ่มเต็มเลย
ไปก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาโทรเพื่อนถอยถอยถอย
สายมือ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 ในพุ่ม
กูหนีก่อน
ตาวงแตกสตาร์วงแตกสตาร์ลีกุ๊บ
แก๊งแก๊งเอ็มซีแก๊งเอ็มซีข้างล่างข้างล่าง
หาหาหามุมแล้วบังเพื่อนหน่อยเดี๋ยวปั๊มเพื่อน
เอามาปั๊มในพุ่มเอาปั๊มในพุ่ม
เอาผมโผล่ให้ผมโผล่ให้
อ่ะแก๊งเอ็มซีอยู่ในพุ่ม
ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
โหเขาดันมาเพียบเลย
ถอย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 ก่อนเอ็มซีปล่อยเอ็มซีปล่อย
บนพี่บนเยอะมากพี่บนเยอะมาก
กูทำไงอ่ะ
มีกี่ชีวิตแล้ว
ลงลง ลงล่างลงล่างลงล่างให้หมดเลย ลงล่างให้หมดเลยปล่อยมันมาปล่อยน้ำไอ้ม่วงมันมาเดี๋ยวให้ เอ็ม ซี ช่วยยิง
ตบแล้ว
กูทิ้งเพื่อนเหรอเนี่ย
สตาร์จุ๊สตาร์จุ๊
ไปแล้วจ้ากูกูเข่าอยู่กูยอมกูอยากให้เอากูตายเราค่อยกู้ศพ
อยู่กันไหม
อยู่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 เบิ่งอยู่
สอง
อยู่ในผมอยู่ในผมอยู่ไอ้สัตว์เอ้ยน้ำเงินผมไม่ใช่ไอ้มองผมเงียบเงียบเงียบผมอยู่ผมเหมือนกันเออเออโอเคโอเคผมอยู่ผมอยู่พี่กับไอ้คนตารอดอยู่
ผมนอนอยู่เหมือนกัน
อ่าแจ้งศูนย์ครับถ้าไม่ใช่ทีมสองนี่ช่วยกู้ได้ไหม
ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะเยอะเกินไปไม่ได้ไม่ได้
สองสองสอง
กล่องมันจบแล้ว เออเดี๋ยวเราต้องใส่เกราะว่ะเพราะว่าน่าจะมีสีแดงไปร้องว่าเป็นเหมือนแก๊งเขาว่ะ บอกแล้วให้เอาเสื้อให้มันเป็นแบบสีเก่าพวกคุณไปเล่นสีเข้มใครยิงวะ เหี้ยแตก
ขอเธอขอเธอ
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย โดนเหรอโดนแต่นิ่งนิ่งเงียบเงียบดิ คาต้า สามสามสามแปดไหวปะ
พี่บวกกันเหรอ
ลงเลยพี่
สามแปดไหวปะคาต้า
อ้าแตก แล้วหลุดทำไมอ่ะ
ทำไงดีวะเนี่ย วอสอง
พี่ว่าสามว่าสอง
เอ้า
อยู่อยู่พี่ยังอยู่ไอ้บ้าน เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวแปดผมแป๊บนึง ไอ้เหี้ยแกมองอยู่ พี่สองสี่ไหวปะ สองสี่ไหวปะ
อุ้ยผมหล่อยหลังเขาได้แล้วผมไม่กล้ายิงอ่ะมันเยอะอ่ะ
เอาสักตรงนี้อีกคนนะในงานสถานการณ์หน่อย สักเดี๋ยวสักโดนเหรอ จะโดนผมแต่
ไม่ไม่ผมกูไม่ได้ยิงเลย
แตกเป้าแตกเป้า
ยังยังยัง
มันมีเยอะปะล่ะ
เยอะมาก
กี่คนรายงานหน่อย
เต็มเข่าอะพี่เมื่อกี้โดนเท่าไหร่ก็เท่านั้นอะ
ไม่สีสีม่วงไม่มีใครแตกเลยเหรอ
ไม่ไม่น่ามีนะเราหนีกันอะ
พี่จะหนีทำไมไม่ยิงสู้ไปเลยอะ ยิงสู้ยังพอได้วัด อ่ะตอนนี้สีม่วงมันถอนยังพี่ถอนยัง
มันไม่เห็นผมเว้ยผมแอบในพุ่มผมนอนอยู่
โอ้นี่มันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงใจเย็น
ไม่ไม่
ห้องรีเกาะพร้อมปะล่ะถ้าพร้อมพี่พร้อมด้วยพี่ลูกโม่พร้อมลูกโม่ทองพร้อมแล้วเนี่ย
แม่สีขาวมาเอา สีขาวมาเต็มเลย
ผมเกาะได้แล้ว
พี่ยงศักดิ์เกาะเขาน่าจะได้แล้วแหละเขาน่าจะปั๊มแล้ว รอสัญญาณเสียงพี่ยงศักดิ์แล้วกันถ้างั้นนะ เขาบอกเอาก็เอาอะ
เหี้ยเอาไม่ได้พี่มันนอนกองกระสอบเดี๋ยวตอนเนี้ย
เจ้าที่ปุ่มงานนี่แปดคนเองพี่รู้ป่ะ
ผมลองเดินขึ้นไปดูนะ
พี่นอนกองในศพเลยเหรอ เราเห็นสกอร์ที่ละ
เขาถอยหมดแล้วนะ
ทำอะไรใช่ไหม
อืม
มามันมานี่ดึงดึงดึงให้อยู่ดึงให้อยู่ดึงให้อยู่มันมาคนเดียว
ดักปั๊มปั๊มได้ป่ะปั๊มได้ป่ะ
พยายาม
ไปแล้วจ้า
ปั๊มเลย โอ้ยเต็มเลย
โอ้โหบัดนี้เออเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงดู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 
โอ้โห
มันกำลังวิ่งกับเขามันกำลังวิ่งกับเขา
พวกมึงยิงข้างล่างกูยิงข้างล่างอ่ะพวกแล้วกูแอบข้างบนไอ้เหี้ยเยอะเกิน
ปั๊มปั๊มปั๊มได้นะปั๊มได้นะมันอยู่ห่างกันนะมันอยู่ห่างจากเจ้าที่พวกพวก
สักพักแม่งหันลงมาเข้าหัวฟื้นขึ้นมาเหรอ
ปั๊มได้พี่ปั๊มได้ ปั๊มได้พี่ปั๊มแล้วสวนกลับอ่ะเอาเปล่า เออเออ ปั๊มปั๊มแล้วสวนกลับ
ฝั่งนี้ไม่ได้ไม่ได้แม่นเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มสวนกลับ
เมื่อกี้ผมวิ่งหนีอยู่คนเดียว
แค่ มันเยอะแค่มันเยอะ
ได้ไหมเนี่ยโอ้
ร้อยมีเครื่องในกระเป๋า
ไม่ผมมีเจ็ดเครื่อง เอาหน่อยสิ สวย
ยาว
ปั๊มอะไรฮะ มานี่มานี่ผมรอให้สีม่วงกลับมาอยู่ อย่าเพิ่งนะวานเอาเอาคนให้เทมอนแป๊บนึงกำลังปั๊มคน
ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลย
โป้งโป้งโป้งเข้าไปอีก
สมังวิโลอัตโนนาโถไป
นะโมตัสสะ
อืม
เอาละ
พี่ต้อง
ตื่นเถอะ
อภิวาตาเสียอะไร
ตื่นไอ้เหี้ยตื่นเออไอ้เหี้ยไม่ตื่นดิ
ไม่ใช่ผมอ่ะผมก็จะตื่นแล้ว
ผมขอปั๊มแผลตัวเองก่อนเหี้ย
เซฟตื่นก่อนพี่
เออ
ฮึบโอ้ยมึน
อีกคนนึงเดี๋ยวผม
อ่าเดี๋ยวมึงเอาเลยเอาเลย
โอ้ย
อุ้ย
เอาว่าละ
แทงกันเองเฉย
มีดด้วยมีดด้วยมีดด้วย
เกือบ
ดีนะดีแค่กูไม่ได้อยู่นิ่งไอ้เหี้ยถ้ากูอยู่นิ่งกูแตกละ
เอาหน่อยสิมา
นี่มันหมอเถื่อน
สองเครื่อง
ปั๊มปั๊มรีเกาะเร็วๆปั๊มรีเกาะเร็ว
ผมรีหมดแล้ว
หนึ่งไม่พี่
ๆพวกมึงนั่งพวกมึงนั่งอยู่พวกมึงนั่งก่อนดิ
เล่นเล่นของเกี่ยวเสือกูไม่ไม่คมเลย
ผมอีกสองคนอยู่ไกลอ่ะ
ตึงของพี่ข้างล่างนั่นคือใครพี่สองคนนะ
ดูแต่ผบแตกตรงนู้น
ผมขึ้นไปดูด้านบนเดี๋ยวพี่ดิว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นเลย
เอาเหรอ
เดี๋ยวผมอย่าเพิ่งขึ้นนะไอ้ไอ้ปั๊มเกาะให้แล้วให้เสร็จก่อน
ปั๊มเกาะแล้ว
ก่อนหลับผมนอนก่อนแล้ว
ตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ไปกองใหม่อ่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ไปรับ
เมื่อกี้ที่เมื่อกี้ที่แม่งลงมาอีกทีอะผมยิงหลังแม่งเลย แล้วผมก็แอบนอนในพุ่มแม่งไม่เห็นเฉย
ช็อตนี้คือพวกมันน่าจะไปกันหมดแล้วแหละเพราะขโมยรถรัวๆเลย
คือมันจบยังไงเนี่ย
จบแล้ว
จบแล้ว
เราเราที่เราได้กระแดงก็คือกล่องมันหายไปแล้ว
ก็ยังดีได้ยิงกับแดง
จะเอายังไงอ่ะเราจะไปช่วยเพื่อนไหม
เออแล้วเมื่อกี้สีม่วงบอกว่า มาน้อยแต่มาหน้าเราต้องเล่นแล้วรอบหน้า
ใช่เหมือนไอ้สีขาวเมื่อกี้ไงเพื่อนแตกไปคนนึงมันไม่กลับมาช่วยเพื่อน
เอาไงอ่ะจะไปช่วยเพื่อนไปไปตามหาเพื่อนไป
ไม่ มียิงอยู่มียิงอยู่นะมียิงอยู่นะ
โอเคโอเค
ยิงตรงกาลาดว่ะกาลาดว่ะกาลาดว่ะเราช่วยเพื่อนกันได้เพราะว่ายิงตรงกาลาดคาสิโน
กาลาดกาลาดเนี่ยกาลาดในโรงเรียนอ่ะ
ดบดบก่อนดบน้ำเขียวอะ
พี่ต้องไปกองใหม่ป่ะพี่กองใหม่ไป
เออเราไปช่วยเพื่อนก่อน regroup เพื่อนก่อน
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนผมไปทางขวา
นอกรอบได้แล้วนอกรอบได้เว้ย
ผมแตกข้างล่าง
ฮะใครจะกดอะไรแตกข้างล่าง
ไม่ต้องอ้วนตกเขาแน่กูว่านะ
ด้านหน้ามีคามาโชอ่ะเหมือนเขามาเอาเพื่อนเรา
กับร่วมสัญญาณวอลครับ
คนเราแตกในแอ่งน้ำ
กดตาออกสัญญาณวอล
คามาโชมา
เขาเขาเก็บเพื่อนเราไปหมดแล้วอ่ะ
คามาโชเรา
ฝั่งขวา
โอเคโอเคไปดิไปดิเราเราไปบวกข้างล่างปะ
ไปไปเราขึ้นคามาโชแล้วเราไปดูไอ้ตรงกาลาดคาสิโนว่ามันยังยิงกันอยู่ไหม
กาลาดยิง กาลาดคาสิโนตรงไหนอ่ะ
ตลาดที่ใกล้สุดของเราตอนเนี้ย
ใกล้ๆกับไอ้
กาลาดมหาลัยไหม
เออ
ใช่ใช่เออ
ก็ยังมีเสียงปืนอยู่เลย
รับ
ไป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  regroup ไอ้ที่เขามาโชว์รถเมื่อกี้แล้วเราวิ่งลงไปด้วยกัน
อ๋อพอมี Barrett ไหมออกก็บอก
เออตอนนี้อยู่คามาโชแล้วพี่
เออเออ ถ้าเล่นเหมือนแก๊งในเครื่องปั๊มเราไม่จำกัดใช่ปะใช่ปะใช่ปะถูกปะนะ
แต่รอบนี้เราก็เครื่องปั๊มเรามีให้ใช้สามสิบต่อทุกรอบนี่แต่เราใช้ไปกี่เครื่องอีกรอบสองสามเครื่อง
ไม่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 จริงๆเราเล่นเหมือนโจรเราเราเราไม่จำกัดเครื่องปั๊มใช่
พี่กลับกลับกลับสัญญาณว่าเนี่ย
กลับทำไมวะ
เอ่อผบเรียกแล้วผบเรียกแล้ว
เออ
โอ้
กลับมาแล้วกลับแล้ว
กลับแล้วกลับแล้ว
ทำไมปืนกัน
แล้วก็ลบในวอลครับ
ทำไมปืนกันอ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มีคนรอดเนี่ย
มีคนล่อ
มันล่อซื้อมันให้พวกผมไปเปิดยิงแล้วมันก็แอบพูดไปตรงนั้น
อันนี้เพิ่งปั๊มกันขึ้นมาใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเคนั้นพี่ไม่ถือเครื่องพี่พี่ไม่ได้ถือเครื่องปั๊มพี่ติดหนี้อีกต่างหากแม่งปั๊มพี่เจ็ดเครื่องอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นหนี้สีม่วงเนี่ยตอนเนี้ย
พวกมันบอกว่ามาน้อยแต่มาหน้า
ไม่คือเราอ่ะเสียไปบวกกับสีแดงจุดก่อนเราหมดแล้วไงสีแดงมันเต็มตี้เห็นป่ะเราบวกกันแบบมันเลย
หน้าสวนเลยพี่สวนต่อเลยสวนม่วงต่อเลย
ไอ้แต่คือ position เราไม่ดี
กลับสอนอครับคัน
เอ้ย
position เราไม่ดีไม่ดีมากๆเลยเพราะเราอยู่ในแอ่งแล้วว่ามันมันมัน
เอาเครื่องปั๊มหน่อยดิ เดี๋ยวผมจะไปแล้ว
เดือนใช่ป่ะมันยิงเราได้ฟรีๆ
ใช่ใช่แต่ถ้าเราปล่อยให้มันยิงฟรีก็ไม่ดีเราสวนเลย
แล้วแล้วคือตอนนั้นเราไม่เห็นว่ามันอยู่ไหนบ้างไง position เรามองไม่เห็น
กลับสอนอนะคันหนึ่งโอเคกลับ